ฝนตกหนักจังเลยนะ เอ้ย เออ ที่ร้านเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ คุณทาจิบานะเนี่ย ชอบโผล่มาวันที่ฝนตกตลอดเลยนะ
หนูน่ะ ไม่รู้เรื่องอะไร เกี่ยวกับผู้จัดการเลยค่ะ เพราะอย่างนั้น ถึงได้อยากรู้ค่ะ เรื่องของผู้จัดการ
เออ ขอโทษจริงๆนะ ดันใช้วิธีการพูดแบบนั้นไปได้ แต่ความจริงแล้วฉันน่ะก็ไม่ใช่คนที่ยิ่งใหญ่อะไรแบบนั้นหรอก จะทำอะไรก็ทำแบบครึ่งๆกลางๆ ไม่มีเรื่องให้ใครมาชื่นชมหรอก ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่แบบที่คุณทาจิบานะคิดหรอกนะ
ผู้จัดการ วิเศษนะคะ
<laughs> ถ้าฉันเป็นแบบนั้นจริง คุณทาจิบานะยังวิเศษสักกว่า ยังอ่อนเยาว์แถมเต็มไปด้วยความหวัง และกำลังส่องประกายอยู่
แล้ว ทำไมในใจหนูถึงได้เจ็บปวดแบบนี้ล่ะคะ
เออ เออ การเป็นหนุ่มสาวน่ะ บางครั้งมันอาจจะหยาบและขรุขระไปบ้าง ในช่วงเวลาที่ได้สัมผัสกับความรู้สึกเหล่านั้นแล้ว มันจะกลายเป็นสมบัติอันล้ำค่า แม้ตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ
แล้วการที่หนูชอบผู้จัดการ มันทำให้ลำบากใจหรือเปล่าคะ หนูไม่ดีพออย่างนั้นเหรอคะ
ไม่ดีพอที่ไหนกันล่ะ ไม่ว่าใครก็มองคุณทาจิบานะเป็นคนพิเศษอยู่แล้วล่ะ จะไม่ดีพอได้ยังไง ฉันน่ะเอ๊ะ ไฟดับเหรอ พอได้อยู่กับคุณทาจิบานะแล้ว ก็ทำให้ฉันนึกถึงสมบัติล้ำค่าที่ตัวฉันเองก็ได้ลืมไปนานแล้วขึ้นมา ก็ไม่ได้ลำบากหรอก แต่ฉันอยากขอบคุณมากกว่า
ดีใจจัง
การจะตั้งชื่อให้ความรู้สึกนี้ มันอาจจะดูเป็นความคิดตื้นๆไปบ้าง แต่ถึงแบบนั้น ผมก็อยากจะปลดปล่อยเธอ ออกจากความรู้สึกแบบนั้นให้ได้ ถึงแม้ว่าตัวเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นได้ ความรู้สึกนี้ ความรู้สึกแบบนี้ การจะเรียกความรู้สึกนี้ว่ารัก มันคงจะเป็นความคิดง่ายๆเกินไป ในตอนนี้ ในช่วงเวลานี้ ผมจะหุบร่ม และเปียกฝนไปพร้อมกับเธอ ไม่ว่าจะโศกเศร้าเพียงใด หรือแม้แต่ความรู้สึกโหยหาที่เธอไม่ควรได้สัมผัส ในตอนนี้ผมจะปกป้องเธอ ในตอนนี้ในช่วงเวลานี้ ผมจะเปียกฝนที่ตกลงมาไปพร้อมกับเธอ ไม่ว่าจะโศกเศร้าเพียงใด หรือความโศกเศร้านั้นจะยังคงเปล่งประกายต่อไป ในตอนนี้ผมจะภาวนาต่อไป เออ เออฮะ เออเออนี่นะเออ คือว่า เออ เพื่อนไง กอดในฐานะเพื่อนน่ะ
เพื่อนอย่างนั้นเหรอคะ
เออเออเออ
ผู้จัดการ
เออ ขอบคุณมากเลยครับ
ให้ตายสิ พอผู้จัดการหายจากหวัด คราวนี้คุณทาจิบานะก็จะเป็นหวัดแทน
แหมนินทา
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เมื่อวานยังดูแข็งแรงดีอยู่เลยนี่
นายเนี่ยตาบอดหรือไงอะ
ฮะหมายความว่ายังไงครับที่ว่าตาบอดเนี่ย
<laughs> โยชิซาวะคุงเนี่ยตลกจังเลยนะ
ให้ตายสิ เพราะออกไปทำงานพิเศษตอนที่พายุเข้าแบบนั้นนี่นา งั้นแม่ไปทำงานแล้วนะ ถ้าอยากได้อะไรแล้วก็เมลไปหาแล้วกันนะ นอนพักซะล่ะ